ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ สงครามกุหลาบ โอเว่นทายผลใส่สกอร์แมนยูพบกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้ โดยงานที่ผมทางไมเคิลโอเว่นนะฮะอดีตกองหน้าหมายเลขเจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราออกโรงนะฮะทำนายผลการแข่งขันในเกมที่มีที่ทีมเก่าของเขาต้องเปิดบ้านทำสงครามกุหลาบกันกับคู่แค้นอย่างลีดส์ยูไนเต็ดพร้อมใส่สกอร์ไว้ให้อย่างมั่นใจ ต้องบอกว่าเกมนี้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นพิเศษนะฮะเพราะนี่คือการบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดครั้งแรกของคู่อริสำคัญอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ นุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะ และไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรแต่ด้วยความที่พวกเขามี status ร่วมกันก็คือคู่แค้นตลอดกาลทำให้การคาดหวังถึงความดุเดือดเลือดพล่านตลอด เก้าสิบ นาทีค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วหรืออย่างน้อยๆก็นักเตะทั้งสองทีมก็วิ่งลืมตายกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามโซชานั้นอาศัยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและก็วางแผนตั้งรับรอสวนกับไทยรีดนะฮะที่เน้นบุกแหลกแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรมกันเลยซึ่งเป็นสไตล์ส่วนตัวของมาเซโร บิเอลซ่านั่นเอง แต่ด้วยความที่เกมแบบนี้ความสำคัญสูงมากพอๆกับทางดาร์บี้แมตช์นะฮะผมจึงไม่ค่อยจะเห็นด้วยหากแมนยูนั้นคิดจะตั้งรับเกมนี้เพื่อรอสวนกลับเพียงอย่างเดียวฉะนั้นหากโซชาเลือกเล่นแบบนี้จริงผลการเล่นออกมานะผมอาจจะไม่เป็นใจก็เป็นได้นะฮะในค่ำคืนวันนี้ โดยงานที่ทางโอเว่นทำนายผลบวกใส่สกอร์เอาไว้นะที่แมนยูนั้นจะเสมอกับลีดไป สองต่อสอง เฉยเลยต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับถ้าเกิดว่าชนะนะฮะแมนยูก็จะติดหนึ่งในสี่ top four ทันที ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะสามารถทำได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไวเหมือนโกหกเปิดสถิติโซชาคุมแมนยูครบรอบสองปี โดยงานนี้เปิดผลงานของทางนารุอมนะฮะโอเล่กันโซชานะฮะหลังเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบรอบสองปีพอดิบพอดีก่อนที่นำทัพปีศาจแดงเปิดบ้านรับมือกับทางลีดส์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ โดยงานนี้ทางโอเล่กันโซชานะผมผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์เข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบรอบสองปีแล้วหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือชั่วคราวเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมในปี สองพันสิบแปด หลังโชเซ่ มูรินโญ่นั้นโดนไล่ออกก่อนได้สัญญาคุมทัพถาวรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะฮะ ในช่วงกุมบังเหียนชั่วคราวนั้นโซชาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยคุมทีมลงสนาม สิบเก้า นัดเก็บชัยชนะได้ถึง สิบสี่ นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม ยิงได้ สี่สิบ ประตู แล้วก็เสียไปถึง สิบเจ็ด ประตูกันเลยทีเดียว จนถึงเวลานี้โซชานั้นนะครับผมคุมแมนยูไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ เกมโดยพาทีมชนะไป หกสิบเอ็ด เกม เสมอ ยี่สิบสอง เกม และก็แพ้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกม หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คว้าชัยได้ประมาณ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากนับแค่จำนวน หนึ่งร้อยสิบ เกมแรกของบรรดากุนซือปีศาจแดงแล้วนั้น โซชาเนี่ยพาทีมชนะเป็นรองแค่มูรินโญ่เท่านั้น โดยเหนือกว่าสุดยอดผู้จัดการทีมอย่างเซอร์เล็ก เฟอร์กูสัน และก็เซอร์แมตต์ บัสบี้อีกต่างหากครับ โดยงานนี้เปรียบเทียบผลงานกุนซือในการคุมทีมแมนยู หนึ่งร้อยสิบ เกมแรกนะฮะ ก็ทางฝั่งชื่อนะผมก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากหนึ่งนะฮะ เป็นโชเซ่มูรินโญ่ชนะ หกสิบแปด ครั้ง เสมอ ยี่สิบสี่ ครั้ง แพ้ไป สิบแปด ครั้ง เป็นทั้งหมด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอเล่ กันโซชา อันดับสอง ชนะ หกสิบเอ็ด ครั้ง เสมอ ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามก็จะเป็นรอนแอตกินสัน ชนะไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้ง เสมอ ยี่สิบเก้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง ก็ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ก็จะเป็นเซอร์แมตต์บัสบี้นะฮะ ชนะ ห้าสิบห้า ครั้ง เสมอ สามสิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าก็จะเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ชนะ ห้าสิบสี่ ครั้ง เสมอ สามสิบสาม ครั้ง แพ้ ยี่สิบสาม ครั้ง จำนวนเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับหกก็จะเป็นแฮมมี่ ด็อกเคนจี้นะฮะ ชนะ สี่สิบสอง ครั้ง เสมอ สามสิบ ครั้ง แล้วก็แพ้ สามสิบแปด ครั้ง จำนวน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับหกนะผม เดฟ เช็คตันนะฮะ ด็อกเคจี้ ชนะไปทั้งหมด สิบสอง ครั้ง เสมอไป สามสิบสี่ ครั้ง แล้วก็แพ้ไปทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้ง ผลงานของโซชาตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะฮะ ลงคุมเกมนะผม หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง ชนะไป หกสิบเอ็ด ครั้ง เสมอไป ยี่สิบสอง ครั้ง แพ้ไป ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประตูได้ทั้งหมด สองร้อยสอง ประตู ประตูเสียทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ประตู และก็ยังเป็นศูนย์แชมป์อยู่นะครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะฮะ อ่า เปิดผลงาน สอง ปีของทางนารุอม และก็เทียบกับทางกุนซือคนอื่นที่เคยมาคุมแมนยูก่อนหน้านี้ ในช่วง สอง ปีนะฮะ ซึ่งโอเล่เนี่ยอยู่อันดับที่สองกันเลยทีเดียว ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว แต่ว่าศูนย์แชมป์นี่มันก็ อืม ยังคิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ทำดีก็ต้องชมกันหน่อย โซชายกป็อกบาฟอร์มเด่นในเกมบุกไปเชือดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยกันที่ทางโอเล่กันโซชานะผมนายใหญ่ของชาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้น ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของทางปอล ป็อกบาที่ได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในศึกฟุตบอลอังกฤษในเกมล่าสุดที่สามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ สามต่อสอง ในนัดเมื่อคืนพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเคยมีสถิติการสัมผัสบอลที่ยอดเยี่ยมนะฮะ โดยตลอดทั้งเกมทำได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ครั้ง เป็นรองเพียงแค่อเล็กเชเรส แบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น รวมทั้งยังมีส่วนช่วยในการเซตบอลให้กับทางอองโตนี่ มาร์ซิยาน ทำสองประตูให้กับทีมอื่นอีกด้วยนะฮะ โดยเขาได้บอกเลยว่าเราตัดสินใจแล้วแน่นอนว่าเรารู้ว่าป็อกบานั้นมีจุดแข็งในลูกกลางอากาศเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญเราเอาชนะลูกมงได้เกือบทุกลูกในเกมเกมนี้ วิสัยทัศน์ของเขาการสร้างสรรค์พอคนนี้ตอบสนองต่องานที่ทำได้เป็นอย่างดีตอนนี้เขาฟิตพร้อมแล้วและก็โชว์พร้อมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะนะผมโซชาคนนี้ก็ยังกล่าวชมไอ้หัวเป็นสีไอ้พอป็อกบาคนนี้อยู่ดีต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรจะมาวนลูปนรกอีกไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อ้าวอะไรยังไงไอ้หมูโผล่ที่ตูรินเฉยเลย โดยไม่รู้ยังไงเสร็จแล้วนะผมเมื่อทางมิโนเรล่าไอ้หมูเอเจนต์คนดังถูกสื่ออิตาลีจับภาพได้ว่าไปโผล่ที่กรุงตูรินประเทศอิตาลีท่ามกลางข่าวลือมาว่าพอล ป็อกบาคนนี้อาจย้ายหนีแมนยูกลับจูเวนตุส โดยก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานนะผมเรล่าคนนี้เพิ่งจะออกมาจุดเชื้อไฟมาว่าอนาคตของทางปอล ป็อกบากับทางแมนยูนั้นจบลงไปแล้วและอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีบิ๊กดีลในช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามสื่อหลายสำนักของอิตาลีนะผมยังรายงานกันว่าจูเวนตุสจะพยายามเดินหน้าไล่ล่าตัวป็อกบาคนนี้กลับมาร่วมทีมอย่างจริงจังในหน้าหนาวนี้ เมื่อเอเจนต์อ้วนแสบถูกจับได้ว่าไปโผล่ที่ตูรินนะฮะมันยิ่งทำให้กระแสการย้ายกลับอาริอันสเตเดียมของกองกลางดีกรีแชมป์โลกคนนี้เป็นไปได้เช่นกันแต่การที่ม้าลายจะเปิดฉากเจรจากับทางปีศาจแดงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและที่สำคัญพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องลดนักเตะบางคนออกไปซะก่อน ซึ่งที่ย้ายทีมแน่นอนคนหนึ่งก็คือซามี่เคดิราที่เตรียมโบกมือลาตูรินนั่นเอง โดยที่ทางเวียงโคเนรี่ที่ผมอาจจะต้องเจรจาค่าเหนื่อยกับชาวป็อกบาอีกคำรบนะฮะเพราะปัจจุบันนั้นเงินที่ได้รับจากทางแมนยูนั้นมหาศาลซะเหลือเกินนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะไอ้อ้วนแสบคนนี้บอกเลยว่าเขามีแผนอยู่แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าแผนอะไรที่เขาไปโผล่ที่นั่นนะฮะต้องเป็นแผนที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ผีแดงมาแล้วมาติสลั่นแมนยูกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวกันอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมทางเนมันยามาติสกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ของเรา ยืนยันมาว่าทีมของเขาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเป็นหนึ่งในผู้ลุ้นแชมป์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ หลังจบเกมที่เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้สามต่อสองเมื่อค่ำคืนพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง บี บี ซี Sport นั่นเอง โดยจากชนะดังกล่าวนั้นทำให้ทีมปีศาจแดงนั้นตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะฮะเหลือเพียงแค่ห้าแต้มเท่านั้นและยังเหลือเกมในมืออีกถึงหนึ่งนัด โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าเรานั้นจะออกตัวช้าไปหน่อยนะเรารู้ว่าต้องคาดหวังอะไรพวกเขาต้องสู้สุดชีวิตโชคไม่ดีที่เราเสียประตูจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่เราก็สามารถเปลี่ยนเกมและก็ยิงได้สามประตูรวดเลยนะ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรานะที่สามารถเก็บถึงสามคะแนนได้ ซึ่งทำให้เรานั้นใกล้ทีมชั้นนำมากยิ่งขึ้นนะฮะ พวกเขาที่ว่านั้นก็คือเชฟฟิลด์ไม่สมควรได้แค่แต้มเดียวในซีซั่นนี้ แต่นี่แหละครับผมฟุตบอล มาติสโซนี้ได้กล่าวชิงชายเอาไว้นะผมเป็นว่างานนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ลูกกลมๆเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถึงเวลาเล่นเต็มที่ ถึงเวลาใส่ให้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายภายหลังว่า โอ้โห ฉันไม่น่าเลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมติดตามและชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ